สวัสดีค่ะ เบิร์ดนีลชามาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆและครอบครัวเข้าสู่พอดแคสต์นิทานคิดแจ่ม เพราะนิทานมีไว้เพื่อคนทั้งโลก Episode นี้นะคะยังคงสนับสนุนโดย Peaceful Death โครงการชุมชนกรุณาเพื่อการอยู่และตายดี นิทานที่จะเล่าในวันนี้คือเรื่องกบฟุ้งซ่าน จากหนังสือคิดง่ายๆอย่างนิทานธรรมะ ฉบับความสบายใจที่หายไป เรื่องโดยคุณชัยพัฒน์ทองคำบรรจง ภาพโดยคุณดาวุฒ พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ A Thing Book ต้องขอขอบคุณทางสำนักพิมพ์มากเลยนะคะ ที่อนุญาตให้ห้องนิทานคิดแจ่มเนี่ยนำเรื่องกบฟุ้งซ่านนี้มาเล่าให้ครอบครัวได้ฟังกัน มาค่ะ มา ล้อมวงเข้ามา มาฟังนิทานกันในทุกเช้ามีกบฟุ้งซ่านอยู่ตัวหนึ่ง มันจะนั่งเฝ้าดูพระออกบิณฑบาตเป็นประจำ พอพระมาถึงวัดเพื่อฉันอาหารเช้า กบก็นึกในใจขึ้นว่า อยากเกิดเป็นพระจัง ถ้าได้เป็นพระก็น่าจะสบายดี มีคนถวายอาหารให้ฉันทุกวัน เมื่อพระฉันอาหารเสร็จ ก็นำอาหารที่เหลือมากมายนั้นไปให้เด็กวัดกินต่อ เด็กวัดกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย กบยังเห็นว่าเด็กวัดหลายคนนอนตื่นสายได้ และไม่ต้องตามพระออกไปบิณฑบาตก็ได้ สบายกว่าเยอะ ตอนนี้กบได้เปลี่ยนใจแล้ว อย่าเกิดเป็นเด็กวัดแทนอ่ะ ดูท่าจะสบายกว่าพระเยอะเลยอ่ะ แล้วเจ้ากบก็นั่งนึกภาพเห็นตัวเองใส่ชุดเหมือนเด็กวัด ทำผมเหมือนเด็กวัด วิ่งเล่นเหมือนเด็กวัด หัวเราะร่าเริงเป็นเด็กวัด <laughs> มันหัวเราะชอบใจ เมื่อเด็กวัดกินเสร็จก็โกยอาหารที่เหลือทั้งหมดให้หมาวัด แล้วเด็กวัดทุกคนก็ไปช่วยกันล้างจาน ถึงตอนนี้กบก็ได้เปลี่ยนใจอีกแล้ว อืม อยากเกิดเป็นหมาวัดจังอ่ะ จานก็ไม่ต้องล้างอ่ะ สบายกว่าเด็กวัดอีกอ่ะ แล้วเจ้ากบก็ปรือตานึกภาพว่าตัวเองกลายเป็นหมาวัดที่หน้าตาคล้ายกบ นั่งคาบกระดูกเฝ้าชามอาหาร กระดิกหางยิ้มแย้มทั้งวัน พอหมาวัดกินเสร็จก็ไปทำหน้าที่เฝ้าบริเวณวัด คอยไล่เห่าคนแปลกหน้า แมลงวันก็บินมาตอมและกินอาหารต่อจากหมาวัด พอมาถึงตอนนี้ เจ้ากบก็เปลี่ยนใจอีกครั้ง อืม ถ้าเกิดเป็นแมลงวัน น่าจะสบายที่สุด ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ แถมยังมีอาหารให้กินไม่หมดอีกด้วยอ่ะ แล้วมันก็นั่งปรือตา นึกถึงภาพตัวเองหน้าตาเหมือนแมลงวัน กำลังกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย ในระหว่างที่กบกำลังคิดเพลินๆอยู่นั่นเอง เจ้ากบเห็นแมลงวันตัวหนึ่งบินผ่านมา ด้วยสัญชาตญาณของกบ ชั่วพริบตา กบแลบลิ้นยาว ตวัดจับแมลงวันเข้าปากอย่างแม่นยำ แล้วกบก็กินแมลงวันเข้าไปอย่างรวดเร็ว อะ ทันใดนั่นเอง กบก็พบแล้วว่า โอ้ เป็นตัวของเราเองนี่แหละดีที่สุดแล้ว แล้วมันก็หลับตาพริ้ม เคี้ยวแมลงวันตุ้ยตุ้ยอย่างสบายใจ บทส่งท้ายของกบฟุ้งซ่านนะคะ จากหนังสือคิดง่ายๆอย่างนิทานธรรมะ ฉบับความสบายใจที่หายไป ผู้เขียนเขียนไว้ว่า ความคิดของคนเราก็ไม่ต่างอะไรไปกับความคิดของกบในเรื่อง เรามักเป็นทุกข์เพราะไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี เรามักหงุดหงิดใจเพราะไม่ถูกใจในสิ่งที่ตนเป็น ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่รู้จักยอมรับตัวเอง ยอมรับในทุกอย่างที่ตัวเราเป็น ทั้งในด้านดีและด้านไม่ดี คือการยอมรับความจริง มันเป็นสิ่งธรรมดาที่คนเราทุกคนย่อมต้องมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีอยู่ในตัวเอง เป็นธรรมดาที่คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน เป็นธรรมดาที่ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามผลของการกระทำ เมื่อยอมรับความเป็นธรรมดาของตัวเองได้เมื่อไหร่ ความสุขที่สมบูรณ์ก็เกิดขึ้นแล้วในใจ การยอมรับตัวเองนั่นแหละคือความสบายใจ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ทั้งผู้ใหญ่และเด็กสมาชิกครอบครัวทุกคนเลย ที่มาร่วมฟังนิทานคิดแจ่มกัน ถ้ามีสิ่งใดอยากสื่อสารกับเราเพิ่มเติม เขียนมาได้เลยค่ะ เขียนมาในแบบสอบถามตามลิงก์ที่หน้าปกได้เลยค่ะ วันนี้เบิร์ดนีลชาลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันค่ะ